ข้อยแห้งเบิดล่ะ
จะเยี่ยมเลยนะ จ่ายค่าฟืนค่าไฟเรียบร้อย
ไม่ตุ๊กตาบ้านนี้
สวัสดีค่ะ เอาคือใส่สูทกับตุ๊กตาคือกันให้วันนี้ลูกสวัสดีคะ
ลาก็เฮ็ดจิ๊กจิ๊กคือกันนั่น่ละ
สวัสดีค่ะนาริตามีเพื่อนเยอะแยะเลย
คือว่าเก็บ มีโดเรมอน
มีพี่โดเรมอน โดเรมอนเนี่ยเนาะเอิญเนาะ
โดเร
โดละ
โดเรมอนซื่อ
โดเรมอน
ไม่ไม่ไม่ นั่งไว้นั่งไว้
สวัสดีค่ะ FC 184 ท่านนะคะ 229 ท่านค่ะ มาพอกับนาริตากับปารุ่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะกับ
กับพี่เคสค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับนาริตะจ้า
นาริตะสวัสดีจ้า เนี่ยเลย
เอามา
สวัสดีจ้า
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
ตุ๊กตาพี่เคสค่ะ ตุ๊กตาพี่เคสอันห้อง FC ฝากมาให้มาหนู
อ่า
FC ฝากมาให้พี่เคส น้องนาริตาเลยมักเลยบาดเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ
อ่ะนี่เอาไปกัดจมูกมันลูกอันนี้อันนี้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แสดงว่าเพิ่นบ่มักตัวนี้
ว้ายใครส่งโดเรมอนมาให้อีหนูคะโดเรมอนพี่เคสค่ะ
เอา
<laughs> โดเรมอนพี่เคส FC ฝากมาให้พี่เคสค่ะ นาริตาเลยจะขอเอานะลูกเนาะ <laughs> มันดีเลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ FC 929 ท่านนะคะ อีหลาก็เลยตุ๊กตาตัวใหญ่เถอะลูก <laughs> นาริตาพร้อมเพื่อนโดเรมอนแมนค่ะ
หนึ่งสองสาม อุ้ย มักเสย
มื้อนี้ก็ใส่สุดให้สีเดียวกันกับโดเรมอนพอดีมาเนี่ย สวัสดี FC 1,200 ท่านนะคะ พี่ม่อนสวย ตุ๊กตาตัวโตๆผลค่ะ
ใหญ่สำคัญ
ใหญ่สามคนใหญ่ก่อนหนูเครียดอีก ใหญ่กว่าปลารุ่นอีก <laughs>
มาแล้วตัวนี้
ติดตามป้าตลอดขอบคุณนะคะ
จ้าของตา ของตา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 
เบิง เบิงผู้ดีใจแล้วค่ะในตุ๊กตา
ของตาตาตา ตาของตาตาตา
ดีจ้าน้องนาลี่ ป้าแจ๋วสวัสดีค่ะ โดเรมอนน่ารักค่ะ ของพี่เคสค่ะ หนูเคสว่าตุ๊กตาเพิ่นเต็มบ้านแล้วว่าซั่น <laughs>
เอาไปที่
ตุ๊กตาเต็มบ้าน ใส่ชุดสีเดียวกันเลยค่ะ โดเรมอนเพิ่น
มันซ่อน
โอ้เอาตัวใหญ่ค่ะ
โอ้ เก่งจังเลยลูก อันนั้น จุ๊บๆหน่อยค่ะ นาริตาสนใจตัวใหญ่โพดนะลูกเนาะ
มาเด้อมาเด้อน้องพี่เด้อน้องพี่เด้อ
ไลฟ์ชนกันกับแม่ปอจ้าว่าซั่น ป้าแจ๋วนี่มักไลฟ์สดส้นหมู่เด้บ่เบิ่งว่าหมู่ไลฟ์บ่ไลฟ์จับโทรศัพท์ได้คือจั่งใดก็ไลฟ์โลด
ให้เราลองไปใส่
ข้างหลัง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ FC 1,600 ท่านหนูจ้า
จ้ะ
ไปแล้วไปแล้ว
มาพี่มามาพี่มา เอา เอา มาพี่มาลูกมา
ถูกใจอีหนูนาริตา <laughs> มา
สวยสวยตบมือเลยลูกสวย สวยมากมาก
ขอแจ็คโตนะจ้า
ใช่ตัวหน่อยลูก อันนี้อันนี้
ของเล่นเยอะเลยชอบใจยิ้มน่ารักอยู่ใส่ละลูกผุนข้างหลังผุน
แล้วตัวเล็กๆอยู่ไหน ตัวเล็กไปไหน โอ้อันนี้มันหัวใหญ่เกินก็เลยนั่งไม่อยู่
<laughs>
อันนี้เราจะเป็นโปลิโอหรือเปล่า
ป้าแจ๋วแต่งตัวให้นาริตาน่ารักมากเลยวันนี้ น้องมีเพื่อนนี่เลยค่ะแกะถุงออกในป้าว่าสั่นอันเนี้ยพี่เคสจะเอากลับบ้านอยู่ค่ะก็เลยบ่แกะของพี่เคส พอดีอัน ไปรษณีย์เพิ่นมาส่งไว้นี่นะคะก็เลยน้องเคสเลยมาแกะเบิ่งว่าตุ๊กตาว่าสั่น ตุ๊กตาใหญ่กว่าอีหนูเลยจ้า
มากดีมาก
ว้าย หนูดีใจจังเลยค่ะมีตุ๊กตาโดเรมอนพี่โดเรมอน บ่นอนเว้นค่ะท่านนอนเว้นอยู่เบิ่งตาโลด นาริตากำลังออนซ่อนอีหลี ไผซื้อให้จ้าหนูเคส
แฟนคลับส่งมาให้จ้า
<laughs> แฟนคลับส่งมาให้หนูเคสจ้า
ตุ๊กตาลานบ่เรียกยาถูเฮียนจ้ะนะ
<laughs>
อันต้นไปกับตุ๊กตาลานนะคะ
มี FC แม่ๆท่านไหนใจดีส่งมาให้นาริตาเนาะนะลูกเนาะ <laughs> ส่งมาให้นาริตาบ้างนะคะตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ
เอาตัวมือแปะแปะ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 เอาโดเรมอนมาเร็วเอาตุ๊กตามาเนี่ย เอาตุ๊กตามาเนี่ย
ฟอนฟอนฟอน ฟอนเนี่ย ฟอนเนี่ย
น้องนาริตาชอบเลยแมนค่ะให้น้องเก็บไว้ในบ้านน้องเคสแมนจ้าเดี๋ยวน้องก็เอากลับบ้านค่ะเพราะว่าอัน เพิ่นเอามาส่งไว้นี่นะค่ะก็เลยแกะเบิ่งน้องนาริตาก็เลยชอบ เดี๋ยวจะบอกคุณแม่ซื้อมาตาอัน อุดร
อุดร
<laughs> แม่แพ้วซื้อมาฝากนาริตาในเด้อนี่ตุ๊กตาโดเรมอนตัวใหญ่ๆนี่หนูชอบค่ะหนูชอบ นาริตาชอบใจเลย
หนูจะเอาแบบนี้ บ้า
นาริตาของเอ๋ยตาหักคักทำไมนาริตาเหมือนโดเรมอนจังเลยวันนี้ <laughs> คืออะไรเนาะ แต่ก็มาเบิ่งหน้าลีคืออั่นจ้าสัน FC เมืองกาญค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
มันมีเสียงน้ำมัน
หนูเคสสวยจังวันนี้
อืม
มันมีเสียงสมหนู
บ่
เดี๋ยวมันมีแนวกด
มองยัดมัน นี่หยัง
ป้าแจ๋วจัดชุดใหญ่ให้หลานบ่จ้า
อยู่บ่น้องอยู่บ่น้อง
ของน้องเคสค่ะ
โอ้
แฟนคลับ FC ฝากมาให้น้องเคสค่ะ ฝากมาให้หนูเคสแชร์ให้ป้าแจ๋วแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้มีเสียง
น้องเคสไลฟ์สดขายของบ่มื้อนี้น้องเคส
น้องเจ๊สิไล่อยู่บ่
มันจะได้จ้ะ
ไลฟ์จักโมง
โอ้ย
น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ นาริตะใส่เสื้อสีเดียวกับพี่โดเรมอนเลย
นี่บ่ นี่เลยทานโอ้ยมันตายแล้วทานกูเลย จ้า ร้านหยาดป่า
ไอ้อ่ะ
สงสัยวันนี้นาริต้องนอนกับป้าอีกแน่เลย
เอาลูกเอานี้ เอาแม่มันไล่แม่มันอยู่
<laughs> เบิ่งก่อนจ้า อยู่ในอีหยังน่ะหนู
จากมันอยู่ในนี่
สงสัยย่างได้บ่อย่ารุ่นเหรอ
ว่างยางแหละก็อาจจะมีเสียงนะ
เออ
มันมีเสียงในว่าทานมันตายแล้วซื้อทานมันตาย
เออเอานี้ลูกเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเขาปาก
หนูเคส FC ถามว่าพี่เคสชอบไหมคะสงสัยผู้คนส่งมาให้
เอาหนูมันก็ได้มันอยู่แล้วเพิ่นหูอยู่
ชอบค่ะขอบคุณค่ะสันโตเลยมาพี่มา
เอาถุงคือเก่ามัน
มาพี่มา
สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วป้ารุนน้องเคสตู้ตาน้อย
ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อนี้สองป้าเจียวอัน
สองป้าแจ๋ว
สองป้ารุ่นป้าเจียวบ่ให้คือป้าวู
บ่ป้าแจ๋วบ่ให้เก่ง
ป้า ซุ่มนี่มัน ตะลิตนฟังแล้วตะลิตน
เออ สวัสดีจ้าป้าแจ๋วน้องลิตาป้ารุนหนูน้อยน่ารักเนาะได้ของเล่นใหม่คิดถึงพ่อกับแม่บ่อีละป้าแจ๋ว
ไอ้
แม่ขอที่อยู่ลูกแพรว
พ่อกับแม่
อะไรล่ะ
ระวังน้องมันผ้าตุ๊กตา
เดี๋ยวแม่สิส่งมะนาวให้ลูกแพรวอ๋ออันจังทักมาหาอันมาทางเพจป้าแจ๋วเด้อค่ะเดี๋ยวจะส่งที่อยู่ให้ค่ะทักมาทางเพจป้าแจ๋วเลยนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเจ้าเด้อ
ทักมาหาป้าแจ๋วก็ได้ค่ะ
หนูเครียด ป้าเฮ็ดอันนี้แล้วมันคือ นี่จะหนูเครียดป้าเฮ็ดหน้าปกแล้วมันคือบันทึกบ่ได้
สวัสดี FC 3,000 ท่านนะคะ
มัน
ฮัดให้น้องนั่งรถ
เออมาแล้ว
ฮัดเดินแน่จ้าว่าซั่นน้องเดินอยู่จ้า น้องเค้กไลฟ์สดขายเสื้อจักโมง หนู
อืม
ไลฟ์สดขายเสื้อจักโมง
ไม่รู้อ่ะ
น้องเครียดว่าบ่เกิน
น่าจะว่าเกิน2 ทุ่มครึ่งจ้ะ
สองทุ่มครึ่ง ว่าซั่นจ้าเมื่อคืนนี้ไฟดับค่ะก็เลยบ่ได้ไลฟ์
นี่เอาอ่ะหนูลองดู
บ่เกิน สองทุ่มครึ่ง นะจ้าปักหมุดรอได้เลยนะคะ
ป้าบันทึกบ่ได้หนูเอาใส่หน้าปกบ่ได้
ม่อนรวมทับเด้อคนน้อยนาริตะไม่ได้ไปอุดรบ่ได้ไปจ้า
บ่สมัครเด้อบ่เอาอันนั้น
เดี๋ยวไม่มีข้อมูล
อย่ารุ่นอัน ข้าวปุ้น เป็นตาเสียมสิกินอยู่หน่อย อันโตเอามาให้มาให้
เนี่ย มันสิเป็นอย่างไรบาดย่างไปใส่หน้าปกเอา
แล้วก็เป็นอย่างมันก็คือเก่า
นี่นี่นี่
นาริตะแม่หนูเครียดสู้สู้จ้าจ้า
บ่ นี่
สู้ทุกวันค่ะ
ป้าละบันทึกว่าได้มื้อนี้
แชร์ให้ป้าเจริญค่ะน้องนาริตะคนสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบน้องตอนอยู่กับป้าน้องแต่งตัวน่ารักตลอดขอบคุณค่ะ
หามันนี่มันก็ได้เอาเป็นหามันละวัน
เมื่อวานป้าอูไห้น้ำหลานเมื่อวานว่าซาน
เพิ่นบ้านหนูดาวกับหนูเขียน
เออ
นี่แต่ผู้เบาให้เพิ่นก็เลย
นี่โตนหลาน
นี่ตัวหลาน
ลูกออกไป
มีรุ่นเบิ่งไหนล่ะนาริตามักหลายโดเรมอน เดี๋ยวป้าจะบอกแม่แพ้วซื้อมาให้นะลูกเนาะ
ได้หรอบ่
น้องอยากได้ของพี่มีความน่ารัก <laughs> โอ้ดีหลาย
หัวกับหัวแบบ
บ่ทันนอนเว้นได้บ่นี่ นอนแตะพุ่นล่ะท่านนอนอีก แม่ป้ามาเล่นนำมันเลยบ่นอน เปิดไฟก่อน เสียงเพิ่น
ว่านป้ากับอันกดอันนั้นได้เสยตุยหุยอยู่ได้ล่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หนูจ๋า
มาเด้อคุณนาย
น้อง ยืนลูกยืนย่าง
คุณนายคุณนายคุณนายน้อย
ป้ารุ่นกับป้าแจ๋วเป็นแมวคนที่สองแทนแม่เทพได้เลยค่ะชอบสองป้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โดเรมอนสั่งจากไสจ้าป้าแจ๋วอันบ่รู้เด้อค่ะอัน FC น้องเคสเพิ่นส่งมาให้ค่ะ
ไม่หาเนี่ยนะไม่ได้แต่ไปก่อน
FC แฟนคลับน้องเคสส่งมาให
เออจังอันนี้เด้อคันสิเขาไปเบิ่งกันจังอันค่อยจอดเอาป้านำป้าบ่เห็นหยังดอกมื้อนี้ป้าสินำกดลาน
้ น่ารักแท้จ้า
จะจึงจะจึงจะจึง
เติมน้ำมัน
อะจะจึงจะจึงจะ เจ้าที่การสิหมุนไปพวกมันได้ยังไง
เก่งค่ะอีหนูหน่อยเอ้ย
อะจะตึงตะตึงตะตึงตึง เนี่ย
เฮ้ยเก่งจังเลย
คือหัวจากความเห็นนะ
จ้าขวบบอกด้วยตานะเอาลูกอันนี้นี่ อ่ะกอดเอาค่ะกอดเอาพี่โดเรมอนค่ะกอดค่ะกอดลูกกอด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 พี่เขากอดพี่เขา
รักกันรักกัน
กอดพี่เขาค่ะ โอ้ยเอ็นรู้แล้วหมดแล้ว
นี่
หัวจ้าควบค่ะ จ้าควบค่ะ ฮะ ป้าแจ๋วน้องดาวกับแฟนบ่มาหาติจ้าว่าซั่นบ่ได้มาจ้า เดี๋ยวว่างๆจะชวนน้องดาวมาไลฟ์สดกินตำอันทะเลอยู่ มื้อใดอีหนูบ่อยู่นำ ตัวใหญ่จังของนาริตะเหรอคะป้าแจ๋วของพี่เคสค่ะ ของพี่เคส FC ฝากมาให้ค่ะ FC ฝากมาให้พี่เคส เฮ็ดหยังลูก หมูอยู่นู่นนะ
เป็นหยังน่ะ ข้าน้อยขอคารวะเอาไป
<laughs> นอนหูลูกนอนหูนอนหู
ข้าน้อยขอคารวะครับ
นอนหูลูกนอนหู
ข้าน้อยขอคารวะครับ
ขนาดเดินได้ยัง ไปเร็วขนาดนี้ถ้าเดินได้ป้าจะต้องวิ่งตามแน่เลยว่าสั่น หนูอะมาบอกแม่แพรวพราวซื้อมาให้เลย
เอาโดเรมอนเหมือนของพี่เคียนนะจ๊ะ
เอาตัวใหญ่ๆนะคะคุณแม่ค่ะ
ไม่เอาค่ะอันนั้นไม่เอาค่ะเอาไม่ได้ค่ะ โอ้ย อันนี้ขยะค่ะเอาไม่เอาค่ะ
ป้าแจ๋วเมื่อคืนน้องนอนในรถนอน อ๋อนอน
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
ไฟดับฮอด3 ทุ่มค่ะเมื่อคืนนี้นอนฮอด3 ทุ่ม3 ทุ่มพอดีไฟก็มาค่ะ
ตะติงตะติงตะติงติง
ไฟมาแป๊บเดียว
ตะติงตะติงตะติงติงตะติงตะติงตะติงติงตะติงตะตะติงตะ
ชอบเดเรมอน แม่แม่ในกลุ่มทีเค
ตะติงตะติงตะติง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 
<laughs> เพิ่งได้ละค่ะเพิ่งได้ละ ย่างลูกย่างย่างย่าง เป็น FC ในแต่กับป้าเจ้าอยากส่งมาให้น้องค่ะไม่รู้ส่งทางไหนทักเพจป้าเจ้าก็ได้ค่ะเพจป้าเจ้าน้องนาริตะก็ได้นะคะ ทักเพจมาเลยค่ะ
ตึงตะตึงตะตึงตะ
นาลี่น่าร
สิไปสายั
ก
สิไปสาย
ทักเพจมาหาป้าเจ้าเลยค่ะ
ไอ้เจ้าสิไปสาย
หลงนาริตะขอบคุณนะคะ
ดูเต้
กำลังเครียดเครียดดูป้าเจ้ากับน้องหายเครียดเลยจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดี FC 3,800 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้โอ้
น่ารักค่ะข่อบคุณนะคะ
เก ง เก่งจังเลย โอ้ย <laughs> จะบอกอีหยัง
โอ้ยหิวข้าว
เข้าใจเข้าใจบ่แจ๋ว
อะตุตะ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  รักค่ะทั้งป้าแจ๋วและกับน้องนาริตะขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเคสและน้องดาวจ้าขอบคุณมากๆนะจ้า ขอบคุณแทนพี่เคสกับพี่ดาวด้วยนะคะ ลงนาริตะไม่ไหวเยอะ ย้อนดูย้อนหลังค่ะเพียวพาสมเมเสียมาเอามาใส่ขึ้นลายแถวสัน เดี๋ยว อันป้าเจ้าขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวอันให้ป้ารุ่นเอาน้องค่ะป้าเจ้าหิวข้าว
เอา
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าแจ๋
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเลยแล้วลูก
วขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ หิวข้าว สวัสดี FC 3,900 ท่านนะคะ เดี๋ยวป้าแจ๋วมาไลฟ์ให้เบิ่งใหม่ค่ะ เดี๋ยวอัน ไลฟ์เบิดมื้อแล้วมันยังไม่มีเวียก <laughs> ไปกินข้าวเดี๋ยวปีจี้ข้าวปุ้นป้าอ้วนก่อนป้าอ้วนเอาอันข้าวปุ้นมาฝาก
โอ้เจ๊อ้วนเอาขอบคุณมากฝาก
แม่นบ่ได้เฮ็ดหยังซอยเพิ่นซ้ำมื้อนี้ก็ได้ อันเดี๋ยวอันไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน อัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแจ๋วนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ